สบายดีหมู่คู่หมดทุกคนกลับคืนมาพบกับสาวลาวต่างแดนอีกแล้วเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ด ปิ้งมะกล้วยเมื่อวานนี้เฮาไปตลาด ได้มะกล้วยมาสองหวีเนาะ ดีใจหลายได้มะกล้วย เพราะว่าอยู่นี่ก็มะกล้วยซอกซื้อยากเนาะแล้วก็ราคาแพงอีก มะกล้วยสองหวีนี่ก็ เพื่อนๆลองเดาดูว่าเท่าใด <laughs> ก็สิปลายดอนเนาะ พาวหนึ่งดอนเก้าเก้า โอเควันนี้เฮาก็มาปิ้งได้เลยเนาะอยู่นี่เฮา มื้อนี้เฮาบ่ได้เฮาสิบ่ปิ้งใส่เตาถ่านเนาะเฮาจะปิ้งใส่เตาไฟฟ้าตัวนี้เนาะ เฮาก็มาปอกมะกล้วยได้เลย ปอกมะกล้วย ลูกชายกับลูกสาวมักเนาะ มักกิน อืมหอม สุกดี ปอกไปเรื่อยๆเนาะ ตัวบิดว่าสิมาเฮ็ดน้ำหวาน น้ำหวานมะกล้วย เอาลูกสาวเขาจะกินปิ้ง ก็เลยปิ้งขึ้นซะเนาะ โอเคเขาจะปิ้งซ้ำนี้ก่อนเนาะ เราจะปิ้งอีกหม้อเตาที่สองเนาะ หยิบอันนี้ออก โอเค เต็มเตาหนึ่งพอดีเลยเนาะ เต็มเตาหนึ่งพอดี วันนี้เขาก็ เอาหม้อมันใส่เนาะ เอาหม้อมันใส่ได้เลย โอเคเขาก็มา set up เวลาเนาะ เอา ใส่ สิบห้านาทีเนาะ โอเคสตาร์ทแล้ววันนี้เขาก็มาเบิ่งเนาะบัดมันสุกเนาะโอเคบัดนี้มะกล้วยเขาก็ได้สิบห้านาทีแล้วเนาะได้เวลามาปิ้งละ อึ๊บโอ้เขาก็มากลับด้านเนาะ เรามากลับด้านมันอึ๊บ อึ๊บ โอ้หอม หอมหลายทุกคนเพื่อนๆทุกคนมาเด้อมาเด้อ ขออนุญาตใส่มือเนาะ ทั้งมือทั้งเล็บคีบ ลูกชายลูกสาวนั่งท่ากินอยู่ ไฟเตาไฟฟ้ามันก็บ่คือไฟถ่านเนาะ ถ้าไฟถ่านมันก็จะหอมๆสุกหอมๆเนาะ คือไฟถ่านแบบปิ้งอยู่บ้านเฮานะ เขาเจ้าปิ้งขายอยู่แคมทางนะ โอ้สุดยอด ป้าก็มักกินเนาะ มักไปซื้อตอนแลงเพิ่นปิ้งขายอยู่อั่นแคมทางนะ อยู่เมืองเว้าสมัยอยู่เมืองลาวเนาะ มะกล้วยนี่แซ่บแลมะกล้วยนี่ มะกล้วยเขาเจ้าสุก สุกคาต้นนะ หวานดี อยู่เมืองลาวสวน อยู่สวนบ้านของพ่อของแม่ป้าก็มีหลายหลายเนาะ เดี๋ยวนี้อ้ายเพิ่นก็อยู่ อ้ายเอาเมียมาอยู่หั้น โอเค มันก็หน้าตาเป็นจั่งซี้เนาะ เอากลับด้านแล้ววันนี้เราก็มาปีน มานั่นอีก ปีนอีกเนาะ ปิ้งอีกใส่อีกสิบห้านาทีเนาะ ใส่อีกสิบห้านาที โอเคเราก็มา ใส่ cook time สิบห้านาทีคือเก้า start อีกสิบห้านาทีเรากลับขึ้นมาเบิ่งเนาะ โอเคบัดนี้มันก็สุกแล้วเนาะ เราก็มาเช็คเบิ่งเนาะว่ามันได้เรื่องบ่ วู้ดี เป็นตาแซ่บเนาะ มาเช็คเบิ่งว่ามันอันนั้น ว้าว สุกดี Yummy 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 in my tummy โอเคเราก็เก็บใส่จานเราเนาะ ว้าว มันแซ่บเนาะ เพราะว่ามะกล้วยเรามันบ่บ่เละหลาย แล้วก็บ่เหิมหลาย คันบ่ได้สุกคันบ่ได้แซ่บเนาะ แซ่บแซ่บเก็บใส่จานเนาะ อืม อยากให้ทุกคนมากินนำเด้มะกล้วยอันนี้ อยู่อเมริกาอยู่นี่มันแม่นซอกซื้อยากเนาะ อาหารบ้านเฮาเนาะ เห็นนี่มันดีใจแล้วเห็นมะกล้วยแนวนี้เนาะ อาหารบ้านเฮาเบิ่งเฮาสิมาแบบนั้นให้เบิ่งเนาะ หักให้เบิ่ง อุ้ยฮ้อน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 โอ้ฮ้อนฮ้อนเบิ่งเป็นจั่งใดเพื่อนๆทุกคน โอเค ถ้าผู้ใดมักวิดีโอเนาะ ถ้าชอบก็ให้กดไลค์เนาะ ถ้าใช่ก็ให้กดติดตามเด้อ ให้มีอ่าให้อ่าสาวลาวต่างแดนเนาะ กับลูกๆเนาะ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อๆไปเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อทุกคนที่มาให้กำลังใจเนาะ โอเค พบกันใหม่ภายในคลิปหน้า บาย.